ฝนโปรยปรายกระทบกระจกหน้ารถเสียงหยดน้ำดังเป็นจังหวะเหมือนนาฬิกาทรายที่นับเวลาถอยหลัง รถแล่นไปตามถนนมืดมิดไฟถนนสลัวส่องเงาสะท้อนบนใบหน้าที่แข็งกร้าวของชายคนหนึ่ง เขานั่งเงียบมือข้างหนึ่งจับพวงมาลัยแน่นอีกข้างกำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น เธอนั่งข้างเขาดวงตาจ้องไปข้างหน้าไร้แววอ่อนโยนเหมือนที่เคยเป็น กลิ่นอับชื้นของเบาะหนังปะปะนะกับน้ำหอมจางๆที่เธอเคยใช้กลายเป็นกลิ่นที่เขาไม่ต้องการได้กลิ่นอีก เสียงเครื่องยนต์ดังก้องในความเงียบระหว่างพวกเขาไม่มีคำพูดใด เขาหายใจลึกพยายามสงบสติอารมณ์แต่เสียงคำตัดสินจากศาลยังดังอยู่ในหัว การแต่งงานนี้สิ้นสุดลงแล้ว คำพูดของผู้พิพากษาดังก้องเหมือนค้อนเหล็กที่ฟาดลงบนโต๊ะประหาร มือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่เธอไม่ปล่อยให้เขาเห็น ไฟแดงข้างหน้ารถชะลอตัวลง เขาหันไปมองเธอช้าๆสายตาเต็มไปด้วยบางอย่างที่เธออ่านไม่ออก เธอหันกลับมาดวงตาสบกันในความเงียบเย็นชา ไม่มีคำพูดแต่แรงกดดันมหาศาลอยู่ในอากาศ เขาคลี่ยิ้มมุมปากแต่ไม่มีความอบอุ่นในนั้น เราจะทำอย่างไรต่อไปเธอถามน้ำเสียงราบเรียบแต่ซ่อนคมมีด เขาไม่ได้ตอบทันทีเพียงแค่หายใจเข้าแล้วเอื้อมมือไปที่กระเป๋าเสื้อ เสียงฟ้าร้องดังขึ้นกระทันหัน เธอกระตุกตัวเบาๆก่อนมองมือตัวเองที่เริ่มเย็นเฉียบ เขาหยิบบางอย่างออกมา ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ต้องการให้เรื่องราวดำเนินต่อไปหรือไม่ เธอจ้องสิ่งที่อยู่ในมือเขา แสงไฟหน้ารถสาดกระทบทำให้เห็นเงาวาวของโลหะสีดำ ปืนพกขนาดเล็ก เธอหายใจไม่ออกนิ้วมือเย็นเฉียบกำแน่นบนตัก เขามองเธอด้วยสายตานิ่งสนิทไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา เสียงไฟเลี้ยว ติ๊กติ๊กก้องในห้องโดยสาร เธอกลืนน้ำลายช้าๆพยายามข่มใจไม่ให้ตัวสั่น คุณคิดจะทำอะไร เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ชัดเจน เขาหัวเราะในลำคอแผ่วเบาแต่เย็นเยียบ คุณกลัว เธอไม่ตอบ ฝนเริ่มตกหนักขึ้นเสียงหยดน้ำกระแทกกระจกดังเหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลัง ไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีเขียว เขาใส่เกียร์เคลื่อนรถออกไปช้าๆ มือของเขายังจับปืนไว้ไม่ได้ยกขึ้นมาแต่ไม่ได้เก็บไป เธอเหลือบมองประตูรถมือเริ่มขยับช้าๆ อย่าคิดแม้แต่จะทำ เสียงของเขาเรียบแต่หนักแน่น เธอหยุดนิ่งหัวใจเต้นแรงจนแทบจะได้ยิน เขาเหยียบคันเร่งรถพุ่งทะยานออกจากสี่แยก เธอมองออกไปนอกหน้าต่างถนนชื้นแฉะสะท้อนแสงไฟเป็นริ้วๆเหมือนรอยเลือด เขาหัวเราะอีกครั้งคราวนี้ดังขึ้นกว่าเดิม คุณรู้ไหม เธอหันกลับมาดวงตาสั่นไหว ฉันเคยคิดว่าเราสองคนจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เธอกัดริมฝีปากจนรู้สึกถึงรสเลือด แต่ตอนนี้เขารีตาลงน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเยาะเย้ย ฉันไม่แน่ใจแล้วว่าใครกันแน่ที่ควรจะหายไปก่อน เสียงฟ้าร้องคำราม เธอกลั้นหายใจจ้องมองเขาเหมือนพยายามมองทะลุจิตใจของเขา เขาหันมาสบตารอยยิ้มจางๆยังคงอยู่บนใบหน้า และในเสี้ยววินาทีนั้น เขายกปืนขึ้น ปลายนิ้วแตะไกและเธอ เธอไม่คิดอะไรอีกแล้ว ร่างกายขยับเองก่อนที่สมองจะสั่งการ เธอคว้าข้อมือเขาบีบแน่นสุดแรง รถส่ายไปมาเสียงยางบดถนนดังลั่น ปืนกระแทกกับพวงมาลัยหลุดจากมือเขาร่วงลงบนพื้นรถ บ้าเอ้ย เขาคำรามพยายามกระชากมือออก เธอไม่ปล่อยกัดฟันแน่นใช้เล็บจิกลงไปจนรู้สึกถึงเนื้อเขาใต้ปลายนิ้ว รถเสียการควบคุมวูบไปทางซ้าย ไฟหน้าสาดกระทบแนวกั้นถนนก่อนที่ทุกอย่างจะหมุนคว้าง เสียงแตรดังสนั่นล้อเสียดสีกับพื้นถนน หัวของเธอกระแทกกับหน้าต่างความเจ็บปวดแล่นวาบ เขาสบทหันมาหาเธอด้วยดวงตาเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราด อย่าทำให้มันยากกว่านี้ เธอหอบหายใจมือควานหาบางอย่าง ปลายนิ้วแตะเข้ากับโลหะเย็นเฉียบ ปืนยังอยู่ตรงนั้น เธอคว้ามันไว้กระชากขึ้นมา เขาชะงักดวงตาเบิกกว้าง เธอยกปืนขึ้นสั่นเทาแต่มั่นคง ปลายนิ้วแตะไกปืน เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมากลางท้องฟ้า และในเสี้ยววินาทีที่ทุกอย่างเงียบสนิท เสียงปืนก็ดังขึ้น กลิ่นดินปืนคละคลุ้งไปทั่วห้องโดยสาร เสียงสะท้อนดังแสบแก้วหูก่อนทุกอย่างจะตกอยู่ในความเงียบอันหนาวเหน็บ เธอหายใจหอบตัวสั่นสะท้าน เขานั่งนิ่งตาเบิกกว้าง เลือดไหลซึมจากหน้าอกรินลงตามเสื้อเชิ้ตสีอ่อนกลายเป็นรอยแดงเข้ม ริมฝีปากของเขาขยับคล้ายจะพูดบางอย่างแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มือของเขายกขึ้นแต่แผลดวงตาหรี่ลงเหมือนไม่อยากเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น เธอจ้องมองภาพตรงหน้าสมองว่างเปล่า ปืนในมือเธอยังสั่น เขาหายใจถี่ร่างกายเอนพิงเบาะดวงตาค่อยๆหม่นลง เลือดไหลลงเบาะแผ่ขยายออกเป็นวงกว้าง เธอปล่อยปืนร่วงลงตักเสียงกระแทกเบาๆกับผ้าเบาะดังชัดเจน ฝนยังคงตกกระหน่ำเสียงหยดน้ำกระทบกระจกเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เขากระตุกตัวแผ่วเบาก่อนจะสงบลง เธอไม่แน่ใจว่าเขายังหายใจอยู่หรือไม่ เสียงลมหายใจของตัวเองดังอยู่ในหู หัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุออกมาจากอก เธอกัดริมฝีปากมองมือตัวเองที่เปื้อนเลือด เธอทำมันไปแล้ว ฆ่าผู้ชายที่เคยเป็นสามีของเธอ แต่เธอรู้ดี นี่อาจจะไม่ใช่จุดจบ นี่อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้น และก่อนที่เธอจะตัดสินใจทำอะไรต่อไป เสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น หน้าจอสว่างวาบ มีชื่อปรากฏอยู่บนนั้น ชื่อที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน และเมื่อเธออ่านข้อความแจ้งเตือนที่ขึ้นมา มือของเธอก็เย็นเฉียบ สายตาเบิกกว้าง มันไม่ใช่แค่ข้อความธรรมดา มันเป็นคำสั่ง คำสั่งที่เกี่ยวกับเธอ กำจัดเป้าหมายคืนนี้ หัวใจเธอแทบหยุดเต้น คำสั่งนั้นชัดเจนจนไม่มีทางเข้าใจผิด เป้าหมายคือตัวเธอเอง มือเธอสั่นขนลุกซู่ไปทั้งร่าง เธอมองหน้าจอเห็นหมายเลขที่ส่งข้อความมา ไม่ใช่หมายเลขทั่วไป มันเป็นรหัสบางอย่าง ดวงตาเธอเลื่อนไปที่ร่างของเขา เขายังมีลมหายใจแผ่วเบาแต่มีอยู่จริง เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่เย็นเยียบคืบคลานเข้าสู่กระดูก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสามีภรรยาธรรมดา นี่ไม่ใช่แค่ความเกลียดชังของคนที่เคยรักกัน นี่คือแผนการบางอย่างที่ซับซ้อนกว่านั้น เขาต้องการกำจัดเธอเพราะอะไร เธอถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไร เสียงโทรศัพท์ยังคงสั่นมือของเธอเอื้อมไปคว้ามัน นิ้วแตะที่หน้าจอเปิดข้อความขึ้นมา เป้าหมายยังไม่ถูกกำจัดรายงานสถานการณ์โดยด่วน เธอกลั้นหายใจ มีคนกำลังรอคำตอบ และหากพวกมันรู้ว่าเธอยังไม่ตาย เธอจะไม่รอดจากเรื่องนี้แน่ เธอเงยหน้ามองรอบตัว ไฟถนนกระพริบเป็นจังหวะเหมือนใกล้จะดับ เงามืดของตึกสูงทอดตัวเหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังเฝ้ามอง เธอต้องหนี แต่เธอจะหนีไปไหนในเมื่อเธอไม่รู้เลยว่าใครเป็นศัตรูใครเป็นมิตร แล้วเขา เขาคือแค่ผู้ชายที่ถูกจ้างมาให้ฆ่าเธอ หรือเขาเป็นมากกว่านั้น เลือดของเขายังคงไหลมือของเขากระตุกเล็กน้อย เขากำลังจะฟื้น เธอต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ ฆ่าเขาให้แน่ใจ หรือเสี่ยงให้เขาตื่นขึ้นมาพร้อมความจริงที่เธอยังไม่รู้ เธอสูดหายใจลึก นิ้วแตะลงบนปืนที่ตกอยู่บนตักอีกครั้ง และในขณะนั้นเอง เสียงเครื่องยนต์จากรถอีกคันดังขึ้นที่ปลายถนน เธอเหลือบมองกระจกข้าง ไฟหน้ารถสาดเข้ามาแรงจ้า รถคันนั้นกำลังตรงมาหาเธอ และเธอรู้ทันที คนที่ส่งข้อความมา พวกมันอยู่ใกล้กว่าที่เธอคิด เธอหายใจติดขัดสมองสั่งให้ขยับแต่ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้ รถคันนั้นใกล้เข้ามาไฟหน้าสว่างวาบแสบตา เธอเหลือบมองสามีเก่าร่างของเขาแน่นิ่งแต่ลมหายใจยังขาดเป็นห่วง เวลาของเธอเหลือน้อยลงทุกวินาที เธอต้องเลือกแล้ว มือเธอแตะปืนสัมผัสเย็นเฉียบของโลหะสะท้อนเข้ากับฝ่ามือเปียกเหงื่อ เสียงเครื่องยนต์เร่งความเร็วเสียงยางบดถนนดังแสบแก้วหู พวกมันกำลังพุ่งเข้ามาโดยไม่มีท่าทีจะชะลอ เธอคว้ากระเป๋าสะพายกระชากปืนขึ้นมาพร้อมกับเปิดประตูรถกระโจนออกไป ร่างเธอกลิ้งลงบนถนน เสียงลมหวิวผ่านหูหินกรวดบาดเข้ากับแขนและขา รถของเธอถูกชนเต็มแรงเสียงกระแทกดังสนั่น เธอรีบเงยหน้าขึ้นเห็นรถคันนั้นพุ่งผ่านไปก่อนจะหยุดนิ่งห่างออกไป ประตูเปิดออก ชายสองคนก้าวลงมา เงาสูงใหญ่เสื้อแจ็คเก็ตดำมือซุกอยู่ในกระเป๋า หนึ่งในนั้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาต่อสาย เธอได้ยินเสียงแว่วๆ เป้าหมายยังไม่ถูกกำจัด เธอกลั้นหายใจขยับตัวช้าๆซ่อนตัวหลังซากรถ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอก เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เธอขยับนิ้วแตะไกปืนเบาๆ เลือดอุ่นๆไหลลงมาตามแขนของเธอแผลจากการล้มยังแสบ เธอต้องรอด เสียงฝีเท้าหยุดลง มันอยู่แถวนี้ เธอเม้มปากแน่นจ้องมองเงาที่ทอดยาวบนพื้นถนน พวกมันแยกกันค่อยๆเดินเข้าใกล้ เธอขยับตัวต่ำลงฝ่ามือแนบกับพื้นถนนเย็นเฉียบ เลือดของสามีเก่าไหลซึมลงมาตามประตูรถหยดลงบนยางมะตอย หนึ่งในพวกมันชี้ไปที่ร่างของเขา มันยังไม่ตาย อีกคนพยักหน้าดึงปืนออกจากเสื้อ จัดการมันก่อนแล้วค่อยหาผู้หญิง เธอเบิกตากว้างมือกำปืนแน่น เธอรู้แล้ว นี่ไม่ใช่แค่การฆ่าเพื่อแก้แค้นในชีวิตคู่ที่ล่มสลาย มันเป็นบางอย่างที่ลึกกว่านั้นอันตรายกว่านั้น และไม่ว่าความจริงคืออะไร ถ้าเธอไม่ทำอะไรตอนนี้ เธอจะไม่ได้มีโอกาสรู้มันอีกเลยตลอดชีวิต เธอกัดฟันแน่นสมองวิ่งไล่หาทางรอด เสียงฝีเท้าของพวกมันเข้าใกล้ขึ้นทุกวินาที เธอค่อยๆชูปืนขึ้นสายตาจับจ้องไปที่เงาของชายคนหนึ่งที่กำลังก้มลงมองร่างของสามีเก่า ปลายนิ้วของเขากำลังเหนี่ยวไกเธอไม่มีทางเลือก เสียงปืนดังขึ้นก่อนที่เธอจะทันตั้งตัว กระสุนทะลุอกชายคนนั้นร่างของเขากระตุกก่อนล้มลงทันที อีกคนหันขวับมาทางเธอดวงตาเบิกกว้าง นางนี่อยู่ตรงนั้น เขายกปืนขึ้นแต่เธอไวกว่า เธอลั่นไกปัง ปัง ร่างของมันเซถลาไปข้างหลังก่อนทรุดลงไปกองกับพื้น เสียงปืนยังดังก้องอยู่ในหูของเธอ ทุกอย่างเงียบลง เธอหายใจหอบมือยังสั่น สายตาเลื่อนไปยังร่างของสามีเก่า เขายังไม่ตายแต่นอนนิ่งเหมือนกำลังหมดแรงลงทุกที เลือดสีเข้มไหลอาบเสื้อเชิ้ตเป็นวงกว้าง เธอก้าวเข้าไปใกล้จ่อปืนไปที่เขา บอกฉันมา เสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่น พวกมันเป็นใคร เขาฝืนลืมตามองหน้าเธอรอยยิ้มจางๆผุดขึ้นที่มุมปาก เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอ เธอขมวดคิ้วมือกำปืนแน่นกว่าเดิม เขาหัวเราะเบาๆกระอักเลือดออกมา พวกมันตามล่าเธอ เธอกลั้นหายใจใจเต้นรัว เพราะอะไร เขาพยายามจะพูดแต่ลมหายใจขาดเป็นห้วง เขากระซิบเสียงแผ่วคำพูดสุดท้ายก่อนที่ดวงตาจะหลับลง เธอได้ยินมันชัดเจน และมันทำให้เธอตัวเย็นวาบเหมือนถูกแช่แข็งทั้งร่าง เพราะความลับที่เธอไม่รู้ว่าตัวเองมี ทุกอย่างเงียบลง ฝนยังคงตกโปรยปราย แต่ตอนนี้เธอไม่สามารถหนีได้อีกแล้ว เพราะเธอเองก็ต้องการรู้เหมือนกัน ความลับนั้นคืออะไร เธอยืนนิ่งร่างกายเย็นเฉียบเหมือนเลือดในกายหยุดไหล คำพูดสุดท้ายของเขาก้องอยู่ในหัว ความลับที่เธอไม่รู้ว่าตัวเองมี หมายความว่ายังไง เธอมีบางอย่างที่พวกมันต้องการ หรือเธอเคยรู้บางอย่างแต่ลืมไป สายฝนเทคหน่ำล้างคราบเลือดบนมือเธอช้าๆ แต่สิ่งที่ติดอยู่ในใจของเธอไม่มีวันถูกชะล้างไปง่ายๆ เธอก้าวถอยหลังจากร่างของเขา สายตาไล่มองศพสองร่างที่เธอเพิ่งยิงไป โทรศัพท์ของหนึ่งในนั้นยังคงส่องแสงจางๆ เธอเดินไปหยิบมันขึ้นมา หน้าจอยังเปิดค้างอยู่ เป้าหมายถูกกำจัดหรือยัง เธอกัดริมฝีปากลังเลเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะพิมพ์ตอบกลับไป เรียบร้อยแล้ว เธอกดส่งหัวใจเต้นแรงแทบทะลุออกจากอก หน้าจอขึ้นข้อความอีกครั้ง ดีมาก นำของไปส่งที่จุดนัดพบ ของ ของอะไร เธอไม่รู้เลยว่ากำลังถูกพูดถึงเรื่องอะไร เธอรีบค้นกระเป๋าของชายที่ถูกยิง เงินสดจำนวนมากปืนอีกกระบอก และซองเอกสารเก่าๆ เธอดึงมันออกมาเปิดดูอย่างระมัดระวัง ข้างในมีเอกสารปึกหนึ่งตัวหนังสือแน่นเต็มหน้า แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ คือรูปถ่ายใบหนึ่งที่แนบมาด้วย เธอเห็นตัวเองในนั้น แต่ภาพนั้นไม่ใช่เธอในตอนนี้ มันเป็นรูปของเธอในที่ที่เธอไม่เคยจำได้ว่าตัวเองเคยไป ใบหน้าของเธอยิ้มยืนข้างชายคนหนึ่งที่เธอไม่รู้จัก เธอพลิกดูด้านหลังของรูป มีตัวเลขและตัวอักษรเขียนไว้ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปฏิบัติการเริ่มต้น เธอขมวดคิ้วหัวใจเต้นแรงขึ้น นี่มันคืออะไร ปฏิบัติการอะไร และทำไมเธอถึงเป็นส่วนหนึ่งของมัน โดยที่เธอไม่เคยรู้ตัวเลย เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นราวกับจะฉีกท้องฟ้าเป็นเสี่ยงๆ เธอสะดุ้งเงยหน้ามองรอบตัวถนนเปียกชุ่มสะท้อนแสงไฟนีออนเป็นเงาวุบไหว ลมหายใจของเธอหนักหน่วงนิ้วกำภาพถ่ายแน่นจนขยำเป็นรอยยับ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปฏิบัติการเริ่มต้น เธอไม่เข้าใจ เธอจำไม่ได้ แต่ในรูปนั้นเธอกำลังยิ้ม มันไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่ถูกบังคับ มันเป็นรอยยิ้มของคนที่เต็มใจ หัวใจเธอเต้นรัวราวกับร่างกายกำลังพยายามจะเตือนอะไรบางอย่าง แต่สมองของเธอกลับว่างเปล่า เธอรีบค้นเอกสารต่อลมหายใจสะดุดเมื่อเจออีกอย่าง หนังสือเดินทาง มีรูปของเธออยู่ในนั้น แต่ชื่อที่ระบุไว้ มันไม่ใช่ชื่อของเธอ เธอกลืนน้ำลายดวงตาจับจ้องไปที่ชื่อปลอมที่พิมพ์ชัดอยู่บนเอกสาร ราวกับมันกำลังตะโกนความจริงที่เธอพยายามหลงลืมมาตลอด เธอเป็นใครกันแน่ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในมือเธอ หน้าจอสว่างขึ้นอีกครั้ง เวลานัดหมายเปลี่ยนตำแหน่งใหม่จะถูกส่งเร็วๆนี้ เธอกำโทรศัพท์แน่น พวกมันคิดว่าเธอเป็นพวกเดียวกัน เธอสามารถใช้โอกาสนี้หาคำตอบ หรือจะหนีไปให้ไกลที่สุดก่อนที่ความจริงจะตามทัน แต่ก่อนที่เธอจะตัดสินใจได้ เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นด้านหลัง เสียงรองเท้ากระทบพื้นถนน และมันกำลังตรงมาทางเธอ เธอหันขวับไปตามเสียง ร่างสูงในเงามืดก้าวเข้ามาใกล้ ไฟถนนกระพริบวูบวาบเผยให้เห็นใบหน้าของชายคนหนึ่ง เขาดูคุ้นตาอย่างประหลาด หัวใจเธอเต้นแรงร่างกายแข็งทื่อ เขาหยุดยืนตรงหน้าเธอมองตรงมาที่เธอด้วยสายตานิ่งสนิท ในที่สุดก็เจอกันอีกครั้ง เธอกลืนน้ำลายมือกำปืนแน่น คุณเป็นใคร ชายคนนั้นยิ้มมุมปากยกมือขึ้นช้าๆ อย่าทำเป็นไม่รู้จักกันเลย เธอส่ายหน้ากระชากปืนขึ้นเล็งตรงไปที่หัวเขา ฉันไม่รู้จักคุณ เขาถอนหายใจยาวก่อนจะพูดออกมาช้าๆ แต่เธอเคยรู้จักฉันและเธอเคยเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา เธอรู้สึกเหมือนถูกกระชากลงไปในความมืด ทุกอย่างเริ่มปะติดปะต่อกัน รูปถ่าย หนังสือเดินทางปลอม วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปฏิบัติการบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเธอ เธออาจลืมแต่คนอย่างเราหนีอดีตไม่ได้หรอก เธอสั่นไปทั้งตัวสมองเริ่มกระพริบภาพที่ขาดหาย เสียงปืนเสียงกรีดร้อง ใบหน้าของเธอในเงากระจก เลือดเปรอะมือ เธอเลือกเองว่าจะจำหรือจะจบทุกอย่างไว้ที่นี่ เขาขยับเข้าใกล้เธอก้าวถอยหลัง เธอคิดจริงๆหรือว่าเธอเป็นแค่เหยื่อ เธอหายใจแรงขึ้น อดีตของเธอเป็นยังไงกันแน่ ฉันเป็นใคร เขามองเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความจริงที่เธอยังไม่เข้าใจ ถึงเวลาที่เธอจะต้องเลือกแล้ว เสียงไซเรนตำรวจดังห่างออกไป เวลาของเธอกำลังหมดลง เธอมีแค่สองทาง หันหลังหนีไปตลอดกาล หรือยอมรับความจริง และกลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริงของเธอ เธอกำปืนแน่นหัวใจเต้นแรง แล้วเธอก็เลือก เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด